โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะฮะวันนี้เราอยู่กับ อ่าผมปืนนะครับ แล้วก็คนนี้ปังคุง แล้วก็ด้านหลังของผมบอม The Forger นั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาอยู่กันใน mod Cobblemon นะครับผม ซึ่งในวันนี้เราจะจับโปเกมอนมา สู้กันนะครับผม โอเคครับ จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยฮะ โอเคครับในกล่องนี้นะฮะ เป็นของที่ผมได้เตรียมไว้ให้พวกคุณนะครับ ก็มี
ไม่ลอยได้
เอาเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs>
มีโปเกบอลนะครับ คนละหกสิบสี่อันนะอันนี้ใจดีหน่อย แจกให้นะ เพราะว่าเราทำครั้งแรกนะครับ มีโปเกบอลหกสิบสี่อันนะครับ มีเกตบอลสามสอง อัลตันบอล อัลต้าบอลอีกสิบหกนะครับ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ พี Candy นะฮะ แล้วก็มีเอ่อสเต็กนะครับ แล้วก็ยา ล้างสถานะนะครับผม ก็หยิบกันไปด้วยนะฮะ
ไอ้ละ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการจับเวลานะครับ
เจอกันตอนนี้ไป
สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
เดี๋ยว
เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อไปนี้นะครับ
เออ
พวกคุณต้องจับโปเกมอนนะฮะ แล้วมาสู้กันนะครับผม โอเคครับ เชิญเลยครับ
Two thousand years later.
ว่าเลือกกันนะว่าจะเอาตัวไหนออกมาก่อนโอเคปะ
อืม ใช่
ไม่มันต้องเลือกไว้แล้วมันมันจะไม่มีบอก
คุณเลือกเลย
ใช่
อืม
พวกแกก็เลือกกันดิเอาพวกแกสู้กันก่อนเลยพวกแกสู้กันก่อนเลยพวกแกสู้กันก่อนเลย
แต่ว่างั้นเราก็ แล้วเรา เอาหัวดีปืน
มาดิ อ่า คู่แรกนะครับผมกับคุณปังนะครับ
เอาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเป็นกรรมการ ให้เดี๋ยวเขาจะนับสามสองหนึ่งนะแล้วพวกแกก็ปาตัว ออกมานะโอเคปะพร้อมกัน
อืมได้ ได้
สาม สองหนึ่งเอาเลย
เอาปลาไม่ออก
เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาต้องกดรับแกปะอืม
ได้ไหม
ปั๊บโอเค
นี่ไง
อืมเขากดรับแล้วเขาได้เริ่มก่อนว่ะ
เอาเอาเอา
กดไฟอ้าว
เอาเอามัน
เหรอใครได้เริ่มก่อนมาไม่รู้ไอ้กูท่าแล้ว
มันต้อง speed อ่ะต้องไปดู speed
ไม่รู้
อืมใครได้เริ่มก่อนมากูกดท่าแล้วมา อืม
อุ้ย กูกดไปแล้วมันป้องกันเหรอวะ
เขาใช้ท่าป้องกัน ไป
อุ้ยตีโคตรแรง
อืม โอ้ย โอ้แม่งใช้สลีปใส่กู
เอาล่ะ
เลย จับร่างกากมาเลย
อืม
เชี่ยแม่งไม่แม่งไม่ลดเลย
ตื่นแล้ว
มัน
อืม
แย่ ตีไม่ชนะ
กดตัวอะไรไปก่อนดีวะ คิดยากจังวะ
อืม เฮ้ยต่อไปต้องเป็นบอมสู้กับเขาเหรอ
เอาพวกแกครบหมดยังอ่ะ
ยัง
ต้องตีหมด
อ้าวใช้เอฟเฟกต์อะไรอ่ะ อืม
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน
ไม่บอกเอาไอ้เหี้ย
อืม แล้วดู
ไอ้เชี่ยแต่ทำไมมันตีไม่เข้าวะมันใช้ท่าเลย
มันอาจจะบินได้ไงมึงอะไรมึงทำอะไรเนี่ย
มึงทำอะไรกูเนี่ย
ตี มันตีไม่มันไม่เลือดลดเลยโปเกมอนเหี้ยอะไรวะ
มึงทำอะไรกูเนี่ย
มัน ทำไมกูใช้ท่าแล้วมันไม่เลือดลดวะ มึงดูสิทำไมมันไม่เลือดลดวะ มันเกิดจากอะไร
เฟลตีไม่โดน
แล้วปัญหา
เฟลด้วย
ปัญหาตรงที่ว่าเราไม่รู้เลยนะ
ตาย
ตาย
ว่าตัวมันตัวไหนมันแพ้ทางอะไรบ้างอ่ะ
เรียบร้อย ตายกูติด
ไม่รู้ว่าท่าอะไร
ใช่
สลีป
เป็นท่าอะไรไอ้อะกูลืมหมดแล้ว
คือมันไม่รู้เว้ยแล้วทีเนี้ยกูตีมันไปมันไม่ลดเลยเว้ย
อืม ตีไม่เข้า
ทำไมมันไม่เข้า
มันเป็นท่าเหล็กหรือเปล่า
อืม อ้าว
ท่าเหล็กกูก็ลืม
แกต้องสลับตัวออกมาปะอืม
อีกแม่งแพ้อะไร
อ๋อมันเอาไอ้นี่มาว่ะ ปดจ้าปดจ้า
แล้วแล้วทำไมไม่ยัดให้มันปีโวไปร่างท้ายเลยวะ
จะเที่ยอะไรได้แค่นี้สัตว์
ไอ้เอ้ย
เอาละ
ว่า
ไม่เก็บเวลไง
อืม
ไหน เชี่ยไม่หนี
เอ้ยตัวสายฟ้าโอ้ยมีของอัพมาสิ
จะมีได้ไง
เออกูไปหาเปิดของอะไรวันนี้ไปซีเจอเปิดเลย
แม่งก็แม่งเล่นวาร์ปใส่หมู่บ้าน
เดินแววไว้อะ
เอ็น พี ซี ไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ขนาดนั้นกูไปเดินเอาเองไปหา กูเดินเจอไอ้เหี้ย
บาสไอตัวนี้นี่แหละที่กูเจอตอนนั้นน่ะโคตรโหดเลย
แล้วก็เจอแบบอะไรพวกแบบอะไรอะพวกอะไรวะสิ่งปูสร้างที่มันมีกล่องแล้วกูก็เปิดแล้วกูก็ได้อะ
อืม อืมเอาปังมันเปลี่ยนตัวครับอันนี้
ตึกไฟเตอร์บอกว่าเนี่ย
ตัวนี้มัน
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวที่อะไรเนี่ยมันธาตุอะไรอ่ะโอ้มันพลังจิตชัวเลย
อ้าว ในที่สุดกูก็ตีมันโดนแล
เอาติดเกียร์
้
หลอด
ว
เรียบร้อยแม่งเป็นตัวพลังจิต
ได้แล้วเนี่ยเยอะได้อย่างงี้พลังจิต what the fuck
เป็นตัวพลังจิต
โอ้ย
เดี๋ยวมานะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อืมไปเจอยีราฟกูมัน speed มันเร็วกว่าว่ะเร็วมันสูง
อุ้ยเชี่ยตี
อืมโอ้แม่งมีฮิวตัวเองด้วยแม่งเจอพลังจิตเออแม่งเอาตัวพลังจิตมาโอ้แมน
ตายแล้ว ไปดูท่าอะไรทั้งนั้นแหละ
อืม
เห็นว่าดีก็จับมาหมดอ่ะ อุ้ย นี่มันธาตุไฟแน่นอน
อืมมันใช้ท่าอะไรวะน่ะท่าเอาไว้กันตัวเองเหรอ
ไม่รู้ ใช้ลองดูก่อน
อืม
บอดี้แซม
เฮ้ยโอ้โหโคตรขี้โกงเลย
รีเฮฟพีหน่อย
ท่าฮิวไอ้เหี้ย
บอดี้สแลม
อืมแม่งมีท่าฮิวตัวเองด้วยโคตรขี้โกงเลย
อุ้ย อะไรนะ
อืมไม่รู้มา
เป็นไงบ้างเนี่ย
อุ้ย ใช้อะไรไป
กูเริ่มกลัวแล้วกูเริ่มกลัวพวกมึงแล้วเนี่ยกูสู้ไม่ได้เนี่ย
เนี่ยดูไอ้ดูตอนนี้ไอ้ปังเนี่ยโคตรขี้โกงเลยแม่งฮิวเลือดตัวเองได้อะ
อุ้ย
อืมต้องรีบจัดการ
ไม่แล้ว
แม่งโคตรขี้โกงแม่งหิวตัวเอง
ไอ้กูลองใช้ท่าปกติโจมตีมันมันจะเข้าไหมวะเนี่ยเอาไม่เข้าจริงๆด้วย
อืม เดี๋ยวแม่งโคตรขี้โกงหิวตัวเองเดี๋ยวกูรอให้แม่งหิวตัวเองจนหิวมันหมดอ่ะ
เอ๊ะก็เนี่ยเลยถ่วงเวลา
อืม
ใช้เวลาขั้นสูงสุด
เออกูรอให้มันหิวจนหิวหมดอ่ะ
มันน่าบางตัวมันอาจจะขี่ได้มั้งเนี่ยตัวไหนขี่ได้บ้างวะลองดู
อืม
อย่างนี้เข้า อ๋อ
ถ้าขี่ได้นะ
ถ้ากูลองปรับเป็นตัวใน
ไคกี้
แทน
อ่าเอาไอ้นี่มาว่ะ
อ้าว
อ๋อแม่งตะโกนใส่กูรถไอ้นี่กู แม่งสามแปดเทิร์นแล้วอ่ะทุกคน
มา มันมันไง
อืม
แม่ง double defense น่ะไอ้สัตว์
<laughs> Shadow Sneak แม่งทำเหี้ยอะไรได้วะ ลืมอ่านท่าเนี่ย มันเป็นท่า
อ้าวท่านี้โจมตีเข้า
อืม
ท่านี้น่ะเมื่อโจมตีเข้าครั้งหนึ่ง
อืม
damage จะเพิ่มเป็นสองเท่าชุบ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 
คนขี้โกงเลย
เนี่ย เอาหมดละเอาหมดละ
อืม speed มันเร็วกว่าเพราะเวลมันเพราะว่า speed มันเร็วอืม
เดี๋ยวก็สามสี่เองนะ อู้ย
มันเป็นธาตุธรรมดา
แรงเจ็บนะ ตีผีเตือนแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผิด โอ้ไม่นะเกโคกา
เอโกกะจัดการมัน
ใครจะแพ้ใครจะชนะ
แม่งโคตรนานก็จะตี อืม มันมีท่าตะโกน
เอาเลย
อืม
อุ้ย ตีแรงอยู่
โหดูดีแม่งตีโคตรแรงเลย
<laughs>
<laughs>
อย่างนี้ก็
เดิมพันด้วยท่านี้แหละ
ใจเอ๋เลย
เกียน
เอ๋
แม่ง
โอ้ไม่นะโอ้ย
ตัวนี้แม่งโหดร้ายอะ
ไหนเอาไปดิ
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าใครแพ้ใช่ไหมถ้าใครแพ้อะมาสู้เขาต่อเดี๋ยว
เออ
แล้วเขาค่อยไปสู้คนชนะอีกอ่ะประมาณ
เฮ้ยติดสถานะอะไรวะ
ปาดโอ้โห
เอ้า
ส่วนท่าขุดดินใส่
โอ้โหมาดิมังกรทำไมไม่อีโววะหรือว่ามันอีโวไม่ต้องเวลน้อยเกิน
อีโวไม่ได้เวลไม่ถึง
มาดิมังกร
อืม
ไม่รู้ว่ามันท่าอะไรกูขอใช้ไปก่อน
มันใช้ท่าอะไรมาไม่รู้
ผมว่า อาใจเอ๋
มันก็กลัว
เอามาแทง
ปาด <laughs> โคตรเหี้ยเลย
อาใจเอ๋
แรงมาก
ชื่อนี้
กับโปเกมอนจะได้เปรียบเป็นเทิร์นหนึ่ง
เออร้อยตาย
ใครจะแพ้ใครจะชนะเนี่ย
ตัวแม่งโคตรขี้โกงอ่ะดู <laughs> แม่งฮิวตัวเองได้ด้วยนะ
ไอ้ไอ้ปังเป็นตัวเต็งเหรอหมามืดเลย
อืม
หมามืด
อุ้ย
แท็กคือแท็ก
อืม
เอาตายเลยหลับแล้ว
เออตายเลยตัวแม่งขี้โกงจัดแม่งฮิวตัวเอง
สงสัยมันต้องใช้อีกท่าหนึ่งแล้ว
เอาทำไมกูมันไอ้นี่วะ
รับหมดอ่ะ
มันบังคับเปลี่ยนตัวด้วยวะอะไรวะ
มันมีท่าบังคับเปลี่ยนตัวด้วย
อืม
อุ้ยต่อไฟ
มาให้หมดดิ
อืม แม่งโคตรขี้โกงเลยแม่งฮิวตัวเองได้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดละ
ตายแล้วเหรอเฮ้ย
เออแม่งตัวโคตรขี้
ที่ชนะ
เนี่ย
โกงเลยแม่งฮิวตัวเองได้โคตรเหี้ยเลย
นะ
มาบ้างไอ้ปืนนี่ว่ะปืน
มา
เอานะพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้อา
พร้อม
หนึ่งสองสามปาแล้ว
ทั้งสองฝ่ายเชิญโปเกมอนขึ้นมาครับ
เอาฟ้าไม่ออกแล้ววะ
ปาออกมาให้เห็นก่อนอ่าแล้วก็ตีกันแล้วก็ตีกันนี่แล้วก็
เราต้อง
battle
อืมแกต้องรับไอ้นี่เขาอืมกด
challenge
R ที่ตัวเขาอืมมา
โอเคได้แล้วได้แล้ว
โปเกมอน battle
Ready go
ขอใช้ท่านี้ก่อน
ขอใช้ท่านี้มันสังเคราะห์แสงผมรู้
Double use iron
<laughs> มันใช้ท่าสังเคราะห์แสง
แม่งเป็นคือตอนเห็นไอ้ตอน
โซลาบีม
ปาด
โอ้ไม่ตาย
อืมอะไรอะไร
โอ้ย อืม
อ้าวไอ้เฮียแม่งเอาตัวธาตุน้ำออกมา
เอา
อืม
ธาตุน้ำอย่างงี้เอา เอาธาตุไฟไปทำไม
อืม แล้วกูจะเอามาตบไอ้นี่ไงอืม
ธาตุน้ำมันมันต้องใช้ธาตุพืชไม่ใช่เหรอ
ว่า
ครับ
เจ็ด อืมโอ้โห
ทำไร
เจ้าอยู่ต่ำกว่าข้าแล้ว <chuckles> แล้วสองแล้วสองตัวไม่มองหน้ากันอะ <chuckles>
อืมตัวนึงแม่งตัวอย่างสูงอะ
เจ้าอยู่ต่ำ
อืมมันเอาไอ้นี่มาว่ะ
เฮ้ย
ตาย
โอ้เฮียตายเฮีย
โดนท่าไอ้นี่
<laughs> อีโวเราเห็นเรา
ตายพอดี
กูไม่น่าเลย
เราได้เห็นเราได้เห็นนางอีโวแล้วครับ
ว่ากู
เอออุตส่าห์เห็นการอีโวนะ
กูแพ้แน่เลยว่ะ
เอา
ตาย
พวกกูไม่มีไม่มีอีโวอะไรทั้งนั้นน่ะจับจับเลยอะ
อืม อ่าเมื่อกี้ตีไม่โดนนะ
วิวิวิวัฒนาล่า
โอ้ย
เมื่อกี้ตีไม่โดนนะ
อุ้ยตีไม่โดนเหรอเฮ้ย
โอ้
อ่าตีไม่โดน
ตีไม่โดนอีกแล้วโอ
โดนโดนโดน
โอ้ย
้ เอ้ยเดี๋ยว
อะไรเปลี่ยนตัวเหรอเปลี่ยนตัวเหรออืมอืม
ใครเดียวเนี่ย
อืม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 อ่าเปลี่ยนตัวแล้วครับ อ้าวบักคุณปุนมา
เอา
ปั๊บอืม ธรรมดาที่ไหนอย่างนี้
ตัวท่าหลักเข้ามาแล้ว
อืมตัวหลักเข้ามาแล้ว
โดเมนของเขา
อืม
โดเมนของมันใช้ธาตุไฟเป็นหลัก
โดเมนเขาว่ะ อ้า
อืม
อืมเจอท่าพลังจิตผมไป เมื่อกี้มันใช้ท่าธรรมดาตีแน่เลยอืม
เอา
อืม
อุ้ย
อืมอ่ามันมีบูทด้วยมีบูทด้วย
บูสสปีด
อืม
เอาไงดีวะ
ออกเกม
ออกเกม่
นี
โอ้ย
ไป เค้กกุกนะ
อ้าว
อ้าว นี่แหละปืนคนดาวตัวนี้มันใช่
เปลี่ยนตัว
โอ้ย
อืม ไปโดน
มันซันชาย
เออโดนไปวอเตอร์ชูริเคน
อิน
มันมี อี ไอ กิริไหมเนี่ย
อืม
อี ไอ กิริ
จะเปลี่ยนตัวเปล่า อืมเปลี่ยนตัวแล้วครับเขาจะเอาตัวไอ้นี่มาฮะตัว
ความจริงกิโคกะมัน ความจริงเกโอกะมันจะมีท่าหนึ่งที่
อืม
มันเอาไว้หลอกศัตรูได้คือแยกร่างเงา
อันนั้นในการ์ตูนมี
โอ้ยโอ้โห
ในนี้ไม่มีเหรอ อุ้ย
โอ้โหกูแพ้
เขาเขาไม่ได้เรียน
เมื่อกี้แกใช้
ละไอ้เหี้ย
เขาไม่ได้เรียนเขาไม่ได้เรียน
เมื่อกี้แกใช้ท่า
อ่าแล้วมันเอาตัวเทพมาละ
เมื่อกี้แกใช้ท่าอะไร แกใช้ท่าดาวกระจายน้ำเหรอโอ้ยถ้าปืนถ้าแกเก็บตกเก็บตัวดาบไว้นะ <chuckles> ไอตัวนี้แม่งไร้ไร้ประโยชน์เลย
อืม จริง เออจริงตัวเฮียนี่มันไร้ประโยชน์เลยอ่ะ อีแรง
อุ๊ย
นี่ธาตุบิน
นกอี นกอีสวย
อื
เนี่ยดูดิโคตรขี้โกงเลยท่ามันอ่ะ
ม
จริงเหรอวะ โกงเขา เขาหรือเปล่า
อืม
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับจบไปนี้
กูมีธาตุมังกรว่ะ
อุ๊ย
นี่มันเอาท่ามังกรมาใช้อืม
อืม
เหลือกี่ตัวเนี่ย ปืนเนี่ย
ไม่เยอะ
เหลือ เหลือกี่ตัวเนี่ย
กูอุตส่าห์มีท่าไม้ตายเก็บไว้
อืม
เอ้ยอย่าวางครับอย่าวาง
<laughs>
<laughs>
เหลือกี่ตัวครับเนี่ย บอมครับ
อืม
ไม่รู้ครับ
ไม่บอกด้วยนะ
อืม
เอ่อเหลือกี่ตัววะกูยังไม่รู้เลย
<chuckles> เชี่ยเป็นเจ้า ไอ้เจ้าของ Pokemon ไม่รู้
กูลืม
<chuckles>
แม่งไม่รู้
มันเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืมทำงี้ได้ไง
อืม เฮ้ย อันนี้คือ อันนี้เขาเปลี่ยนตัวหรือว่ามัน มันตายนะครับ ผมไม่รู้อะ
มันเปลี่ยนตัวครับมันเปลี่ยนตัวครับ <laughs> มันเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
โอ
ครับ
้
มันกลัวสู้ผมไม่ได้ครับ
เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำเพื่อ
มันเลยเอาตัวธาตุน้ำมาสู้
เพื่อ
<laughs>
อือ อ้าว เขาเปลี่ยนตัว แล้วก็กลายเป็นเกงโคกะปะทะน้ำ ปะทะน้ำครับ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเกงโคกะมีสกิลอะไรบ้าง แต่ในอานิเมะคือมีดาวกระจายน้ำ
โอ้ยควิกแอทแทก
อืม
แยกร่างเงา อุ๊ย
นี่เอาไว้ตัวเหี้ย
แยกร่างเงา เมื่อกี้เจอเจอแยกร่างเงาไปสิ
ป้องกันได้
อืมมันจะเปลี่ยนตัวนะดูนะดูนะ <laughs> ดูนะมันจะเปลี่ยนตัวนะ
เอ้ยกูเออ
<laughs> ดูนะมันจะเปลี่ยนตัวนะ
จะมีแยกร่า งเงา ดาวกระจายน้ำ อีไอกิริ
อืม
นางแอ่นหวนกลับ
ปึ๊บ
กูตาน
เฮ้ย อุ๊ย ตามไปแล้ว แล้วไงต่อ
ไอ้บอมน่าจะเหลือสองตัว
โอ้โฮ ไอ้ตัวนี้
อืมเอาไอ้ตัวนี้
ความจริงตัวนี้น่าจะเป็นพระเอก
อืมโดนควิกแอคแท็ก
โอ้
ซาโตชินะครับ
ไปน้อง
ไม่มีควิกแอทแทกไอ้เหี้ย
เออตัวเดียวแล้ว
เมื่อกี้น่าจะใช้นางแอ่นหวน นางแอ่นหวนกัดนะครับมันเลยเป็นธาตุที่แรงที่สุดของเกม
ตัวนี้มันธาตุที่อะไรเนี่ย
เฮ้ย ตัวนี้มันเหี้ยอะไร
อืม
โอ้โฮ <chuckles> น่ารักจัง
ตัวนี้มันธาตุอะไรครับเนี่ยโอ้มันโอ้ติดพิษด้วย
อ้าว
ไม่รู้ละ
เขา เดาจาก เดาจากมันม่วง ๆ แล้วมันน่าจะธาตุ พลีท
น่าจะธาตุพิษอืมอืมยีราฟผมจะตายละไปยีราฟจัดการมันก่อนตายลูกมีบาคูฟุนอยู่ใช่ไหมล่ะ
โอ
ผ้มรู้คุณมีบาคูฟุนอยู่ใช่ไหมล่ะอืม
ย
อ้าวธาตุไฟไฟ
แพ้แล้ว
ธาตุไฟเจอธาตุไฟว่ะ
ไฟท้าไฟ เขาบอกว่าไฟที่ ไฟที่แรงกว่า
อืม
ไฟอ่อนอาจจะมาเป็น
จะชนะ
ไฟอ่อนอาจจะ
เฮ้ยเลือดกูเหลือแค่นี้อ่ะไอ้เหี้ย
ไฟ
ตาย
ตายดิ
ไฟอ่อนจะมาเป็นพลังให้ธาตุไฟที่แข็งแกร่งกว่า
ไฟสองปืนชนะครับ
โอ
เออ้
แพ้แล้ว
อืม
เออ ตัวแม่งเหี้ยใช่ไหม
เรียบร้อยฮะ
อย่างงี้คือ
อนาถมากครับ ทั้งสองพร้อมไหมครับ
หยุดเอาไว้ก่อน <chuckles> หยุดไว้ เฮ้ย ขอเข้าห้องน้ำก่อน <chuckles>
เข้านะ
การต่อสู้แบบหนึ่งเจอกันทุกทุกคนนะครับมาครับสามสองหนึ่ง
Pokemon ที่ฉันจะเลือกก็คือนาย อ้าว มันไม่คว้างลงไปวะ
เออนี่ไงกดดูได้เออ
ได้ได้ได้
รับไปเลย ปั๊บเป้า
โซลาร์บี
นะครับ เดอะฟอเชอร์ใช้
ม
Solar Beam ครับ
โอ้
อืม
โอ้โห แล้วชนะธาตุน้ำฮะธาตุพืช
โอ้ โฮ อย่างงี้ต้องเปลี่ยนตัว
เอาถ้าเปลี่ยนตัวกูขออะไรเอ้ย
อ่าคุณบอมก็เปลี่ยนครับออกมาครับธนูทวยครับผม
มาดิ อืม
เอ่อธนูทวยเดอะฟอเชอร์โดนท่าไอ้นี่ครับ ออกมาแล้ว อืมโดนท่านี้ครับตีไม่เข้าครับ ธนูทวยทำไงอ้าว คุณบอมใช้ท่าพิษใส่ครับผม
โอ๊ยมันสาดพิษใส่
อ่า
ทำไมกูเพิ่งมาฉลาดวะเพื่อน
ธนูทวยโดนพิษกัดก่อนครับ
ทำไมกูเพิ่งมาฉลาด
อืม
เจ็บมาก
อ่าจะโดนควิด
โอ้ย
เอาแล้วครับวิสคอต
โดนละ
วิมคอตวิมคอตทำอะไรครับเออแต่ว่า
ปีม
แต่ว่า ปั้งโดนพิษกัดก่อนนะฮะ อืม อ่าเปลี่ยนตัวครับ
อืม
เฮ้ย
เอา
เปลี่ยนตัว
โกเลมออกมาครับ ปรับเป็นธาตุหินนะฮะ แต่ว่า อ่าโดนพิษกัดก่อนเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
บาดเจ็บบาดเจ็บ
คุณปั้งจะทำยังไง คุณปั้งเปลี่ยนตัว
เออ
เอาหมูออกมา
<chuckles>
หมูโดนไอ้นี่ครับ
โอ๊ยเจ็บอยู่
หมูมันพลังจิตชัวร์เลย อืม
ไม่มีภารกิจอะไรทั้งนั้น
สตาร์
อืมไม่ได้เรียนท่า โดนท่าหินใส่ครับผมเมื่อกี้
เฮ้ย
อ่าทำ damage ได้นิดหน่อยครับ
โอ้ยเจ็บจังเลยมึงเอาธาตุ normal มาสู้หินเนี่ยนะ ดูดู
เอาล่ะ
ใช้ธาตุ normal
อ่าเรียบร้อยครับอีกฝั่งหลับแล้ว
แต่กูตื่นนะ ตื่น
จริงๆจริงๆหลับแล้วแกเปลี่ยนแกเปลี่ยนแกเปลี่ยนเอาตัวอื่นมาตีได้นะอืม
กูร่ายซ้ำ
แบบทำให้อีกฝั่งหลับแล้วก็เปลี่ยนอีกฝั่งอืม
ไล่ให้มันหลับยาวอ่ะ
มันอีเฟลมันเฟลแล้วเนี่ยมันเฟล
พอแอสลีครับยังหลับอยู่ครับโกเลม turn ที่สิบสามครับผม
อย่างนี้ต้องเอาแพ้อะไรวะไม่รู้ลองก่อน
มาพจามะมาอ่าอันนี้แอบเปลี่ยนตัวครับผมเอามาคู่คุณมา
เฮ้ย
เฟลชาร์จเลย
ไอ้ท่า Flame Charge ใส่พจมะครับแล้วพจมะไม่รอดฮะ
อีด
ไม่จะมาไม่รอด
คิดจะแลกหมัดครับผมเหมื่อไม่รอดแล้วผมออกมาครับกระต่าย
รับชั่นเลย
เออ
โอ้ยเชี่ยโคตรแรง
อะไรครับเนี่ยโอ้
ทำไมกูเพิ่งฉลาดอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
เรียบร้อยครับเฮ้ยเลือดเหลือสามครับผมยังเลือดเหลือสามอยู่
มันเป็น เฮ้ยยูสดิก
ใช้ท่าขุดมาเปลี่ยนตรงมาครับผมเออแอบเปลี่ยนตัวเอาโกเลมมารับท่าหินครับยังหลับอยู่ตุ้มโอ้โคตรแรงครับท่านี้ไม่ธรรมดา
โอ้โห
ตื่นยังเพื่อน
ไม่ทำ เรียบร้อยครับใกล้ตื่นแล้วครับตื่นในบ้านใหม่อ่าแล้วครับเขาตื่นแล้ว
อืม
หรือตีเจ้าสวนครับอืมด้วย
อื อ
speed ที่เร็วกว่าเขาสวนกับคุณปั้งครับตายเลยฮะคุณปั้งเหลือน่าจะเหลือสักสามถึงสี่ตัวครับผมตอนนี้
เอ้ยมึงก็จะติดพิษตายแล้วนี่
เออกล้าแลกกันไหม
เออ
ไม่เป็นไร
อ่าไม่ครับไม่แลกครับผมเอาตัวนี้มาแปะพิษต่อ <laughs> มารับตีแล้วก็โดนพิษ
เอาล่ะ
เออ
ตายครับผม <laughs> เอาตอนนี้มารับแรงกระแทกครับผมอ่าแล้วเสกหมูออกมา
สวัสดี
ปังเสกหมูออกมา
สวัสดี
นะครับปัง
ปีมันน้อยกว่าเหรอ
ใช้ท่า
เอา
มีครับตายครับผมเออไอตัวเมื่อกี้มันใช้ท่าไอ้นี่ครับเอามาครับโกลักโกดัก
อ้าว
ไอ้อัพ
อืมใช้พลังจิตจีสมองเอ่อใช้ skill buff ตัวเองเหรอครับเนี่ยน่าจะใช่มั้งครับ
กี่มี
Grab the Snow
เป็นเฮด
เรียบร้อยฮะโดนพลังจิตฮะอือหือตายเลย
แม่งกลับกันเลยเนี่ยแม่งวนใครชคนชนะคนแพ้
ครับ หลับ อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ยไม่เคยเห็น
เฮ้ยตัวนี้มันเป็น อ้าวโดนเกียร์แล้วมึงอ่ะ
อ่าใครมันโดนเกรียนกันแน่มาแล้วครับตัวนี้เป็น
อีรับชั่น
ใช้ท่ามังกรใส่เหรอ
อืม
ไม่ใช้ท่ามังกรใส่ไอ้เหี้ย
อีรับชั่นเลย
มาแล้วครับตัวเก่งคุณปั้งนะอันนี้เป็นโปเกมอนหลักของเขานะครับเป็นคนขี้โกงไม่คิวเลือดตัวเองได้
อีรับ ชั่น อืมโอ้ยไม่เจ็บโอ้ย
ตีไม่เข้าเลยฮะ
อะไร
ตีไม่เข้าเลยฮะ
อะไรเพื่ออะไรนะ
มา ใครมันจะเอาชนะไอ้ปังได้ครับมาแล้วครับมาชอมครับ ว้าวโออาร์มครับผม โออาร์มของเขาจะทำไง
Wake up slap
ใช้ท่า Wake Up Slam ใส่ครับ ปั๊บโอ้โหตาย
อื ม
อุ้ยแตกเลย
เลยครับ แม้แต่ว่าตัวที่โหดของคุณปังก็ยังรับไม่อยู่นะฮะสำหรับท่า Wake Up Slam ครับแล้ว The Forger ชนะ นะฮะ
ไอ้เหี้ยังไม่สลับกันแพ้สลับกันชนะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อะไรครับเนี่ย สรุปแต้มแต่ละคนเท่าไหร่เนี่ย คนละหนึ่งเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยสรุปไอ้เหี้ยเสมอเสมอกันหมด
ละหนึ่งแต้ม เสมอกันหมดเลยนะครับโอ้โห โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้กับผมปืน ปังคุงแล้วก็บอมเดอะฟอเชอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> อี
เอ้ยนี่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 ไอ้ปืนปืนปืนเอามานี่เอามานี่นี่นี่ลองลองสู้กับตอนนี้กู
อะไร อะไร ทำไม ก็ได้ แบบอยู่มาใกล้ๆมารับเลย
ลองสู้กับตอนนี้กู
มันใช้มันเป็นธาตุหินเหรอ
เดี๋ยวกูสะพายเลย
มันมีเซอร์ไพรส์อยู่สินะ มามามา
เออกูจะใช้เงี้ยแต่ว่ากูลืม
เออ
เฮ้ยกูยังนะ
โอ้ย ability
เอ้ย
ระเบิดตัวตาย
แม่งระเบิดตัวเอง <laughs> โอเค <laughs> รู้เรื่อง